ใช้จังหวะเพลงในการจบนะคะตามนี้เลยนะคะหนึ่งสองเราเมื่อมีทีมที่มีความสามารถมากกว่าเราตามจังหวะเพลงนะคะจะได้ประมาณ100 ถึง 120
สิลืมคนหล่อคือเขาได้
แล้วสำหรับหนึ่งนะคะวันนี้ก็มาเป็นการซื้อสามารถที่จะช่วยได้หากท่านมี แค่มือ
น้ำเมา
กระผมในนามผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับการจัดการข้อมูลการสอบสวนการประมวลผลอย่างต่อเนื่อง อำเภอกมลาไสยได้ดำเนินการมา โดยมีคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการ และภาคประชาชนร่วมกันในการแก้ไขปัญหา ให้เกิดศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัย
วันนี้ ซึ่งต้องถือว่าเป็นภาพของการบูรณาการ
ของเราไว้เช่นนี้ต่อไป และผมเชื่อมั่นว่ากมลาไสยเราทำได้อย่างแน่นอน
ของเรานะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นเส้นทางผ่านมาตรการของเราจะ เข้มข้นมีประสิทธิภาพแค่ไหน
คดเคี้ยวนะครับ บางที่ก็เป็นจุดอับเราก็ต้องนะครับในจำนวน ใน จำกัดตามป้ายบอกนะครับเราจะเห็นว่าป้ายบอกข้างทางก็จะบอก60 40อย่าลืมนะครับไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับไม่เกินนะครับ เลขที่เขียนไว้นี่คือและก็ข้างถนนหรือบนอากาศนะครับบนข้างบนเนี่ยเขามีเครื่องหมายไว้ให้เราปฏิบัติตามนะครับไม่ขับขี่รถขณะเมาสุราสำคัญมากครับตัวนี้
ดูการปฏิบัติของทางอำเภอกมลาไสยด้วยให้เห็นภาพกว้างๆเราจะได้รู้ว่ากมลาไสยเรา อ้าว สู้ไม่สู้สู้ไม่หน่อยมือขวาเฮ้ ขอบคุณครับ
มีการ ดำเนินการเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
งาน ไปทดสอบในการใช้เรื่องของสัญญาณ
ท่านนายอำเภอเมื่อเยี่ยมบูธนะครับ
นะครับเนื่องจากว่ารถอ้อยเนี่ยทั่วไปเราจะเห็นแสง
ต่างๆแล้วก็จะมอบเกียรติบัตรนะครับให้กับทีมงานเลยนะครับ
เราจะเห็นแสงเนี่ย
อันนี้ก็ใน
ครับ
เวทีข้างต้นมะพร้าวซุ้มมะพร้าวทางด้านโน้นนะครับ
ปรากฏว่าสีเขียวที่ปรากฏ
ก็จะได้มาเลยว่าลูกหลาน
เป็นสลับแสง
นะครับพี่น้องนะครับหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งสองครั้งนะครับ
เป็นท่าน ต้องนำเสนออย่างหนึ่งว่า คน
เมื่อมาแล้ว
เนี่ยพอเอาแผ่นนี้ประมาณ
กลับไปด้วยความ happy ending นี่คือสิ่งที่ต้องการของพวกเรา
5 บาท แสง ต้องการก็คือแจ้งเราได้ครับเราจะเอาไปติดตั้งให้
ไปสู่นะครับความ
ครับ
สุข
แต่ว่าปฏิบัติหน้าที่
ท่าน
15 เพราะ
ไปถึงพื้นที่เร็วแล้วก็
เป็นของแอมกัสครับผมเป็นเครื่องมือตัวใหม่ที่ ใหญ่ที่สุดที่เราใช้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ต้องใช้เวลาเปลี่ยนนะครับเวลามีเคสติดภายในที่เราจะเอาทั้งถังทั้งงัดทั้ง คานออกเลยนะครับ มันค้ำยันลักษณะ บีบอัด ยันออกนะครับ
อบทขององค์การบริหารส่วนตำบลกมลาไสย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือเฟือกดามคอค่ะ เวลาคนไข้
ครับผม
รถพยาบาล
ครับเราจะใช้พลังงาน
พลังงานแสงอาทิตย์
ครับแสงอาทิตย์เราสามารถยืดขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ผลิตเอง
นะทำงานของทุกๆจังหวัดนะครับเห็นผลงานของพวกเราแล้ว
ดูแลความปลอดภัยของกระทรวงบ้านเรา ที่อยากจะให้ประสบอุบัติเหตุ นะครับ แต่ถ้าว่าไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชลบเรา ครับ ชลบเรา